ลูกหลานที่รักสำรับวันนี้ก <c oughs> ็รู้สึกว่าการบันทึกเสียงนี่ต้องรีบทำกันหนักหน่อยเพราะรวลากรชั้นจะไปจะไปแม่อสอนทำงานกันวันเดียวเสร็จเสียงเสือนั้นก็ไม่มีก็ช่างเถอะก็ถือเป็นประวัติเอาประวัติของบุคคลคนหนึ่งคือพระเจ้ามังรายมหาราช ในช่วงนิยะสองพันปีเศษท่านองเกิดกันมาอีกครั้งการเกิดแต่ละคราวลูกหลานที่รักก็เต็มไปด้วยความลำบากยากแค้นสิ่งที่สร้างไว้ทั้งหมดอำนาจวาสนาบารมีที่มีอยู่ก็ไม่ได้สร้างให้ตัวดีขึ้นมาเลย อันนี้เป็นบทฉบักขบรนดาลูกหลานที่รักที่ไม่ควรจะห่วงใยขันห้าจึงเกินไปงานทุกอย่างที่เรามีอยู่ถือว่าทำตามหน้าที่ตีส่วนหนึ่งของําลังใจก็คือความดีเราจะต้องรักษาไว้เป็นอันว่าเรารักษาความดีต้องสองอย่างคือโลกไม่ช้ำทำไม่เสีย หน้าที่พ่อบ้านแม่เรือนงกันปกครองตัวเองทำไม่ครบถ้วนทุกอย่างในได้าขงความดีและศีลธรรมหากินโดยความสุจริตไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีของบ้านเมืองไม่ขัดคอยชาวบ,บ้านถ้าหาว่าเป็นพ่อบ้านแม่เรือนงก็ปกครองโดยธรรมทำตามหน้าที่ รับประยะการทํางานกับเจ้านายทําด้วยดีว่าคิดว่างานนั้นเป็นงานของเราสร้างเขาให้มีความสุขให้มีกําไรผลกําไรมันก็ตกมาถึงเราเองนี่คนดีเขาคิดแบบนี้ดังนั้นขอลูกหลานขอลูกที่รักทุกคนของพ่อ ที่ทุกคนตั้งใจทำความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งความดีที่คาดไม่ถึงนั่นก็คือพิญญาสมาบัติทั้งหญิงและชายแต่ที่น่าแปลกอย่อยางหนึ่งลูกของพ่อเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายและผู้หญิงทุกคนก็มีความเข้มแข็งไม่ต่างผู้ชาย ถ้าดูดูแลรู้สึกว่าอยาเก่งกว่าผู้ชายก็มีมากยังเปรียบเทียบงานกันที่แม่อสอนผู้หญิงผู้หญิงเก่งเป็นพิเศษแต่สำหรับผู้ชายก็เก่งตามหน้าที่เรีวยกว่าต่างคนต่างดีอย่างนี่ดีแต่ทำแล้วก็จงอยา่าเกาะถ้าคืนเกาะไม่อย่าเกิดดูว่าเจ้ามังรายมหาราชเป็นสำคัญ เกิดไม่ได้หยุดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดไม่ได้มีความดีอะไรเกิดแต่และคราวก็เป็นเป็นปัจจัยของความทุกข์หวังความสุขให้แก่บคุคคลอื่นทำให้เขาเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วในที่สุดเมื่อตัวตายไปความมั่นคงนั้นก็สลายไปไม่มีใครเขารักษา ถ้าบังเอิญลูกจะากิะสภแบบนี้ขึ้นมาบ้างก็ต้องถือเอาพระเจ้ามาังรายมหาราชเป็นเหตุถือว่ามันเป็นธรรมดาของโลกจะต้องเป็นอย่างนั้นโลกมีความไม่เที่ยงต่อมาเมื่อท่านประกาศพรตรัสมาอย่างนั้นท่านก็รับการจุติเรามาเกิดเป็นลูกของแม่ทัพที่เขาเรียกกันว่าขุนไกล ตอนนี้ประวัติคุ้งไกลหรือประวัติคนแผนต่างคนต่างก็ทราบกันดีแต่ว่าประวัติคุนแผนตามแบบฉบับ <c oughs> ที่สุนทรผู้เลอใครเขียนไว้ไม่ถูกเกินพอดีไปเป็นนสศอันเล่นเป็นนิยายก็าจ้างเขาถือเนื้อแท้จริงๆคนในสมัยนั้นมีระเบียบวินัยมาก อีกก็บอกว่าคุณช้างไม่ดีแต่ความจริงคุณช้างเป็นพยาพยาพานุมาตรคุณแผนต่อมาขั้นสุดท้ายเป็นพระยเจ้าพยาการบุรีตอนนี้ก็มารวบรวมกำลังของเมืองไทยอีกเพราะว่าในสมัยของคุณแผนนั่นรู้สึกว่าไปตีเมืองเหนือเมืองใต้ตีกันไม่หยุด ทำมาคนไทยที่แตกแยกออกไปกลับเข้ามาเป็นปึกแผ่นตามเดิมสำหรับเรื่องนี้ท่านท้าบกาพรมท่านบอกว่าคนนี้เขาเขียนเรื่องคนชาคน่างคนแผนนั้นเขียนไม่ถูกแต่ก็ไม่ควรจะไปตำหนิเขาเขาเขียนเพื่อความสนุกคนช่างเป็นคนดีเป็นคนไม่มีลกูก ขุนแ <c oughs> ผนก็เป็นคนดีเป็นคน,คนมีลูกมากความจริงสัพว่าขุนช่างก็ดีสัพว่าขุนแผนก็ดีไม่ได้มีในตำมเนียบของราชการในตำมเนียบของทางราชการทั้งสองคนนี้เป็นพยาดีกันทคู่แล้วก็เป็นเพื่อนรักกันมาก ตามที่ท่านประกาศพรหมบอกต้องบอกว่าคุณช่างมีอายกุแก่กว่าคุณแผนหนึ่งปีเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นเพื่อนที่รักมากคุณช่างเป็นต้นตะกกลของเศรษฐีเป็นตระกูลของเศรษฐีที่เรียกกันว่าคุณช่างก็เพราะว่าตะโกลน,นี้เป็นคนหาช่างให้แก่พระราชาตั้งแต่สมัยโู่ เมื่อได้ช้างมาแล้วก็มีการฝึกช้างควบคุมช้างเรียกว่าเป็นหัวหน้ากองช้างแล้วว่าขุนอะไรหัวหน้ากองช้างก็แะ้วกันเขจริงเรียกว่าขุนช้างสำหรับบอกว่าขุนแผนนั่นเป็นแม่ทัพอยู่ในระเบียบวินัยมีต้องอยู่ในแบบแผนกดข้อบังคับจะให้นามว่าขุนแผนตามศัพท์ของชาวบ,บ้าน แต่ว่าตามถานรืยาการเขาตอนแรก็ดูจะเป็นหลวงอะไรไม่ทราบแล้มาเป็นพระบรมราชารินต่อมาก็เป็นมิยาการบุรีนั่เป็นเจ้าพิยาการบุรีไม่ช้าก็ตายเป็นนั้นว่าพระเจ้ามังรายมหาราชตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย ตอนนี้จะว่ากันไปจะเป็นการหักล้างความชั่วร้ายของคุนช้างสักหน่อยที่เขาว่าคุณช้างโกงเมียคุณแผนคุณแผนก็ไปขโมยเมียของตัวเองมาจากคุณช้างเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ตามประวัติที่ท่านประกาศพงษ์เขียนบอกไว้ท่านบอกว่าไม่เป็นเช่นนั้น คุณแผนเป็นคนมีลูกมากเพราะว่าคุณแผนเป็นคนมีเมียมากที่มีเมียมากก็เพราะว่าเป็นคนมีคาถาคมดีเป็นแม่ทัพแม่ทัพนี่ไม่ใช่ว่าหน้าบึ้งขึงจอมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนก็มีแต่ความแช่มชื่นเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปดังนั้นเมื่อชาวบ้านรักได้สาวๆก็รักได้เหมือนกัน เมื่อสาวๆรักได้พ่อแผนหนุ่มเมียเผลอก็รักได้เหมือนกันยาน,นพ่อแผนจึงไม่ได้มีเมียแต่เพียงสองคนลาวทองกับพิมพิลาไลความจริงคุณแผนมีเมียมากกว่านั้นเพราะฐานะคุณแผนก็ไม่ได้ยากจนเข็นใจตามโบราณคดีที่ได้เขียนไว ขุณช้างท่านบอกว่าถ้าเจ้าแผนมันไม่จับจ่ายใช้สอยมากมันรวยกว่าท่านแต่ที่ว่าอย่างจนก็อยู่ในท่านกระหับดีขนาดสูงแต่สำหรับคุณช้างเป็นคนไม่มีลกูกเกิดเธอเลยถือลูกของคุณแผนเป็นลูกของคุณช้างไป เวลาตอนเชา้าคุณช่างก็จะต้องสั่งคุณใช้หุงข้าวมากมากแกงมากมากทำขน,นมมากมากปเดี๋ยวลูกไอ้แผนมันมามันจะไม่มีอะไรกินลูกคุณแผนเวลาไปถึงคุณช่างก็คุณพ่อแบบนั้นคุณพ่อแบบนี้คุณพ่อเป็นคนไม่มีลูกคุณพ่อก็เหออุ้มลูกจวงหลานเป็นแถว ลูกคุณแผนต้องการอะไรคุณช้างหาให้ทั้งหมดนี่เป็นอันว่าปรากฏว่าเขาเป็นคนดีกันจริงๆแต่ว่านังสือที่เขียนไว้น่ะสิไม่ไดดีตามนั้นคนเวลานั้นอยู่ในระเบียบกรอบเระธรรมวินัยดีมากมีขนบประเพณีแล้วมีขนบธําเนียมแบบเพณีดีด แล่นก็วราชามีสิทธิสังตัดหัวก็แบบสบ,สบายๆถ้าไปทำอย่างนั้นรวมความว่าชาติที่เท่าไรเนาะา่าที่แปดก็มาเกิดเป็นขุนแผนหลระยาการบุรีตอนนี้ก็มานั่งรวบรวมกำลังพลอาศัยที่มีวิชาการมากเป็นนักรบเก่ง ลองหนนหายตัวได้แสดอกลอนได้สร้างหุ่นพยนต์ได้ทำอะไรได้แบบแปลกการตีการยกทัพไปรบทัพจับศึกก็ว่าใช้กำลังผลมากก็สามารถจะสู้กับข้าศึกได้พูดแล้วก็เหนื่อยใจเป็นอันว่าพระยาะบังรายพระเจ้าบางรายมหาราช ในช่วงระยะไม่กี่ปีนะักท่านก็ว,ว่ามาถึงแปดรุ่นแล้วหลังที่สุดตอนที่เป็นเจ้าพยาการบุรีก็ไปจำสินที่พภูเขาชนไก่ชวัยการจนบุรีแล้วก็ตายในถิ่นที่นั้นด้วยกำลังของชาญตายแล้วก็ไปเป็นพรหมในช่วงนี้แลหลังนั้นต่อมา ก็ปรากฏว่าในวาระที่เก,ก้าก็ยังเป็นราชการที่เก้าอยูน่นะตอนนี้ก็ไปนั่งอยู่ที่พรมนิดหนึ่งมองดูลงมาดูประเทศไทยอาศัยมีใจห่วงใย,ยพระพุทธศาสนาเกิเนว่าเอ๊ะถ้าไม่ลงไปน่ากลัวจะไม่ดี ต้องเข้าเข้าไปช่วยกันพยุงพยุงทั้งชาติศาสนาแลนะให้ความเป็นอยู่ได้ดีสักหน่อยอีตอนนี้เรียกว่ามาช่วยมงหลังคาโอ้ลังคาฝนมันรั่วแต่ว่ายังไม่ถึงก็จะพังก็ถอยหลังมาเกิดเป็นลูกของวัตสัตมีนามว่าพระบรมไตรโลกนาถอันนี้มาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ประวัติของพระเจ้าบรมไตรโลกนนาถเป็นยังไงบรรดาประชาชนชาวไทยก็รู้อยู่แล้วนี่เป็นอันบัดย่องมาถึงครั้งที่เก้าหลังจากที่เป็นพระบรมไตรโลก,กันนาถตามสมควรเวลานั้นอย่าลืมนะว่ามีพระอรหันต์อยู่มากคนเวลานั้นเป็นยังไงยังไงก็ช่างเถอะเขาก็พยายาม พยายามทาตามความเป็นจริงให้ความโลภโมโทสันแย่งแย่งกันไปแย่งกันมาสมัยกรุงศรีธิธยาเนี่ยรู้สึกว่าน่าลำคาญวงวัยกษัตริย์เปลี่ยนกันไปเสมอเสมอด้วยรู้สึกว่าใครๆก็อยากจะเป็นกษัตริย์เห็นว่าเป็นของดีบางคนก็เป็นได้ไม่กี่ปีก็ตายก็ยังอยากจะเป็นกันก็แปลก ตำแหน่งกษัตริย์เป็นตำแหน่งที่มีความหนักมากแต่ก็ยากปิงกันก็ช่างเขามันไปก่เครื่องกรลมงอาจะเป็นบุญบาสนาบารมีของเขาก็ได้มาวาราธิสิบก็มาเป็นคุณเหล็กตอนนี้เกิดควบคู่กับกันกับพระนารายมห ah าราชรุ่นราวคราวเดียวกัน คุณเหล็กกับคุณปานเป็นพี่น้องกันต่อมาก็เป็นเจ้าพยาโกสาหเหล็กถ้าสมัยหลังน้องก็เป็นเจ้าพยาโกสาปานเจ้าพยาโกสาหเหล็กนี่ทำอะไรบ้างตาำระวัตสสายเขาบอกอยู่แล้วแต่ว่างานจริงๆทำมากกว่านั้น มีงานหนักมากเจ้าพยาโกสาเหล็กนี่เป็นเชื้อสายมาจากสุขโขทยัยตอนนี้ก็มาดึงไทยจะขยายไทยให้เข้าสู่สภาพปกติตอนนั้นเขก็ไม่สู้จะปกตินักเจ้าพยาโกสาเหล็กก็เจ้าพยาโกสาปานเคยเดินทางถึงต่างประเทศ รู้สึกว่าทั้งสองคนนี้มีเป็นคนมีฝืมือดีเป็นที่ไว้วางพระราชาไทยของเจ้พาพญะาของของพระราชามากของสมเด็จพระนารายมหาราชอันดับแรกเป็นเพื่อนเล่นกันต่อมาก็เป็นหัวโมทะลงฟันเป็นคนมีฝื้มือดีต่อมาก็เป็นแม่ทัพ แม่ทับสมัยนี้ก็รู้สึกว่ามีแม่ทับในกองที่มีความเก่งๆมีอยู่มากหลายท่านด้วยกันอย่างพระยาวิชัยดับผักแล้วก็ใครจะใครบ้างหลายคนด้วยกันไม่จะเก่งคนเดียวคนเก่งคนเดียวนี่เก่งไม่ได้เป็นว่าทำมาทำไปก็ปรากฏมาในบ้านปลายของชีวิต อาราชกิจเจอราชการเพราะว่าเป็นคนแก่ตอนนี้ก็จำศีลภาวนาเจริญพระสมถกรรมฐานมีปัสนากรรมฐา,มานามันเป็นศีลมันเป็นทานาตามโบติตามวิสัยของคนแก่ตายจากขุนเหล็กแล้วก็เลยไปเป็นพรมตามเดิมนี่เป็นวาระที่สิบ อาระที่สิบเอ็ดขอไล่ตามลำดับก็มาเป็นพระยาศสีสิบที่สงครามคือเป็นขุนดาบของพระเจ้าตากสินขุนดาบพระจำองค์พระเจ้าตากสินก็อ,อยู่ในกองทัพหลวงสำหรับทัพเวลานั้นก็แบ่งออกไปทัพของวางหน้า ล้วทัพของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็ทัพหลวงสำหรับทัพหลวงนี่เป็นทัพซ่อมเวลาเข้าตีข่าศึกเมื่อข้าศึกมาสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโดยเจ้าปยาาสุรสีก็เยต้องนำทัพอวไก่กนต่างกำลังทหารที่มีอยู่พระเจ้าตากสินอยู่ข้างหลังก็เกณฑ์นคนเข้ามา บางครั้งก็พระองค์เสด็จเองพระองค์ก็ใช้ให้ไปให้ในายทหารคู่คู่พระไทยสิบคนของพระองค์นำกำลังกองทัพไปตามสมงควรแต่รู้สึกว่าทั้งสิบท่านท่านบอกว่าเป็นบุคคลที่มีฝีมือดีมากรบคำว่าแพ้ไม่มีเข้าที่ไหนต้องพังที่นั่น พิ่นักนักรบทั้งสิบท่านนี่ถามท่านแล้วท่านบอกว่าหนึ่งพญาศีสิทธิสงครามสองพญาปราบริราชศัตรูสามพญาศัตรูพินาศประชาพญาอริราชศัตรูพญาปราบริราชศัตรูนินสเสรมิม นาพยพญาองค์อาาจราชสงครามไม่เกิดพยายามสามพยายาสามเมืองระย,ย่อไม่เกิดพญาพนนราชบาทแล้วก็ไพรีพินาศระยะยาวเจ็ดนี่ไม่มาเกิดพญาปราบราชพญาปราบราชสปัจจามิตรอันนี้ไม่มาเกิดราพญา ราชมิตรตาชาราราชมิตรตาชาหมายความว่าเป็นมิตรราชาไม่เกิดพญามหาวิชัยสงครามไม่มาเกิดพญาฆาสิบขามพินาศขามอำนาจอันนี้ไม่มาเกิดตอนนี้ก็มาเป็นพญาศีสิทธิสงครามในวาระทิ่สิบ พญาศีสิทธิสงครามนี่เป็นมื่นดาบที่ดีขอาพระเจ้าตากสินมหาราชรวมด้วยกัรนัน่งสิบพญาด้วยกันในเมื่อพระเจ้าตัดสินมหาราชทรงสิ้นอำนาจความจริงการสิ้นอำนาจของพระเจ้าตากสินมหาราชนี้ตามประวัติศาสตร์ที่เขียนผิดความจริงคนเขียนประวัติศาสตร์ไม่เขียนผิด เขียนถูกแต่ว่าเขียนถูกตามรับสั่งของพระเจ้าตากสินกับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกถ้าหาว่าเขียนถูกตามเรื่องราวประเทศไทยเราอาจจะต้องย่อยยับเพราะเวลานั้นเป็นการสแสดงละครกันอย่างดีมากเพื่อได้ว่าพระเจ้าตากสินมหาราชตอนนี้ขอพูดสักนิดหนึ่ง ว่าท่านบางรายมหาราชท่านไม่ได้มาเป็นกษัตริย์แต่ว่ามาเป็นคู่มือของกษัตริย์คู่พระไทยของกษัตริย์อันนี้ก็ใช้ได้เพราะว่ามาสมัยนีเ้เห็นว่าบ้านเมืองระรยับเยินมากแต่กร,กระจายไทยไม่เป็นไทยก็จําต้องมารวบรวมไทยตอนที่ก็มา เรื่องเรือง,องละครก็มีว่าพระเจ้าตาวินมหาราชอายุทยาเราแตกครั้งหลังเพราะอะไรเพราะว่าคนไทยไม่มีความสามคัคคีไม่รักความเป็นไทยคล้ายกับคนไทยสมัยใกล้ๆปัจจุบันที่ชาวบ้านเขาไม่รู้จักว่ารัฐธรรมนูญเป็นยังไงก็ร้องเรียกรัฐธรรมนูญ ชาวบ้านเขารังเกียจสมาชิกสภาผู้แทนนสันดอนเพราว่ามามา,มาควบคู่ควบเขี่ยวเข็งเขาเข้าไปแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้แทนจริงๆไปกรอบโกยอำนาจไปกอบโกยทรัพย์สินทำให้เขาเสียหายมากแล้วพวกนี้ก็เรียกอำนาจต้องการจะเป็นผู้แทนนสันดอน แล้วคนนี้เป็นผู้แทนสันดอนให้คำมั่นสัญญากับประชาชนเขาเวลาเข้าไปเลยออยากเป็นรัฐบาลแทนที่จะเข้าไปควบคุมรัฐบาลเป็นตัวรัฐบาลเสียเองความมุ่งหมายปลายทางที่ประกาศรับรองไว้กับประชาชนก็ไม่ตรงกับความมุ่งหมาย นั่นหาว่ายิ่งการเมืองการเมืองของปร,ประเทศใดก็ตามถ้าเป็นพรรคเราก็ยังไม่เรียกกันว่าประชาธิปไตยถ้าเป็นพรรคเป็นกลุ่มเขาเรียกคณาธิปไตยแต่วอย่างไหนจะดีและไม่ดีนั้นไม่ของวิจารณ์ในผู้ตามศัพ์ถ้าตามศัพ์ก็เรียก,กว่าคนาธิปไตย แต่ว่าน,นาคนาธิปไตยดีหรือว่าประชาธิปไตยดีก็เป็นเรื่องของการเมืองไม่เกี่ยวข้องนี่ในเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชท่านเป็นคนรักชาติเมื่อสงครามกองศิลิยาต้องแตกครั้งหลังเป็นเรื่องการยับเยินมากถ้าพระองค์ไม่แก้ไขก็ลำบากพระองค์มีกำลังเพียงห้าร้อยคนตีฟันฝ่าข่าศิกออกไป รวบรวมกำลังคนได้ไม่เกินห้าพันคนเข้ามากู้กรึงรงศิทธิยาสามารถกู้ไทยได้ทังชาตินี่เราก็ต้องถือว่าเป็นบาร,รมีของพระเจ้าแผ่นดินนี่สามารถรวบรวมคนสำคัญอย่างสมเด็จพระติยอดฟ้าจุลาโลกคนดีสมเบอบอด็จพระราชวังบวรคนดี นี่ต้องถือว่าเป็นคู่บารมีเป็นคนที่มีบญคนกับประเทศชาติมากเวลานั้นคนขายชาติไม่ก็มีสมัยยาแตกมีแต่สมัยหลังนี้ถ้ามีคนขายชาติพระเจ้าตากสินเขาสสำเร็จชอบันพุทธยาฟ้าจุลาโลกก็ทรงจัดํำจัดสชหมดคนคิดคดตยศดอย่างพระยาสังก็ถูกประหารชีวิต นี่ความจริงการปกครองกันต้องทำกันอย่างนี้มันถึงจะถูกไม่ควรจะปล่อยให้พวกขอมเก่าเข้ามาทำลายชาติเวลานี้เรามักจะนิยมขอมเก่ากันทั้งๆท,ที่มันทำลายชาติให้บีนาตันหลายวาระแล้วมันก็อ้างว่าจะทำโน่นจะเจริญอยจะทำนี่จะเริญแต่ก็บนทำลายทุกอย่าง ละครสมัยนั้นที่สแสดงกันก็หมายความว่าเมื่อพระเจ้าต่งสินงขึ้นมาเป็นกษัตริย์พระองค์ไม่ได้เป็นลูกกษัตริย์ไม่ได้มีราชสมบัติอะไรมาก่อนการรบพัดจับศึกถ้านึกดูท่านเป็นพ่อบ้านเพียงแค่พ่อบ้านแม่เลืองก็รู้จักว่าการจับใจ่ายใช้สอยมันมากมายเพียงใด แต่ได้ว่าถ้าเรื่องของประเทศมัาจ,จาจาดจับจ่ายใช้สอยมากมายเพียงไหนเงินที่ใช้สอยเบี้ยหวัดเบี้ยบำนาญค่าเลียการของท่านก็ไม่มีวันนี้สุดในในฐานะที่านมีเชือสายเป็นจีนมาก่อนท่านเึงต้องอาศัยเชือสายของจีนเพราะจีนอะ เขายืมสตังก็มาให้กับอะไรการเขายัางเป็นหนี้เบี้ยว,วัดเป็นนายนเขาอ,อยู่มากฉะนั้นมาบั้นปลายของชีวิตท่านยึงคิดว่าถ้าเราจะเป็นไอสัตว์ต่อไปเราก็ต้องใช้หนี้เขาแล้วก็เงินไม่มีจะใช้หนี้ยังน้เรียกสมเด็จเจ้าพญามาหากษัต์ศิกคือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกข้าบราเฝ้าพระองค์สมเด็จจุองเดียว <c oughs> แล้วให้ส่งเครื่องรบขัดดาบมาด้วยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกก็แปลกใจว่าคงจะมีเรื่องอะไรเห็นข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าพระเจ้าตากสินทรงประทับอยู่ในห้องพระแต่องคเดิวทรงขาวนั่งชักรูปกรรมพระพุทธยอดฟ้าเห็นท่าแบบนั้นก็ไม่กลายย้าจะเข้ามาก็ขัดดาบ เมื่อพระเจ้าตากศีลเห็นข้าวก็ส่งเรียกพระดวงเลยเข้ามาสิความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาดาบเข้ามาด้วยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจะถอดดาบเก็บเพลิงนอกก็จำต้องถือเข้ามาวางดาบวางห่างเขคลายเขาไปหมอบเฝ้าท่านก็บอกหยิบดาบมาให้ใครสาเร็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็มือกระทุ่งดาบออกนอกประตูไป ในฐานะที่พระมหากษัตริย์ประทับอยู่พระองค์เดียวการพื้นดาบเข้าไปอย่างนั้นย่อมไม่เหมาะและอยู่ในชุดรบแล้วก็สมเด็จพระเจ้าตาสินก็เลยถามว่าดวงอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหมท่านก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดพระพุทธเจ้าค่ะพระเจ้าตาสินก็ทรงตรัสว่าดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เมาส่องเล่าเรื่องตามความเป็นจริงให้ทราบว่าไม่กี่วันเจ้าสัวเขาจะมาทวงเงินเขาด้วงก็รู้แล้วนี่ว่าฉันเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยากจนที่สุดไม่มีทรัพย์สินที่ไหนมาเลยต้องกู้เงินเจ้าสัวเขามาจับจ่ายใช้สอยเวลานี้เมียวัดเมียบัาเมื่อเมียวัดเรื่องเงินเดือนกลอะไรกัเงินปีเข,ขาเขาอะไรการก็เป็นหนี้อยู่มาก ยังชำระไม่หมดการรบทัดจับศึกก็ไม่เสร็จทำอยู่ตลอดเวลาการจับจ่ายใช้สอยมันก็มากถ้าฉันจเอาเงินใช้หนี้เขาก็ไม่พอเราก็ต้องกู้หนี้เขาใหม่แต่งเงินเก่าเราไม่มีให้เขาเพราะต้องดอกเบี้ยฉคน,นั้นหนักมากถ้าอะไรคนดีดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน อรรรดาลูกรักของพ่อสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่านี่พ่อบันทึกวันเดียวนะหกเทพเนี่ยเวลานี้หมดเวลาแล้วฟังหน้าหลังต่อไปเป็นหน้าจบเรื่องราวต่างๆนี่พูดมายยอๆก็พ่อแย่ทราบว่าบุคคลคนเดียวคือพระเจ้ามังรายมหาราชทั่วระยะเวลาสองปีสองพันปีเศษก็เกิดถึงต้้ง1ิบสองครั้ง มาฟังหน้าหลังต่อไป